คันเร่งไฟฟ้าใช้ไม่เป็นอาจสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงได้เลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเค จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยเทคนิคและวิธีง่ายๆครับ รถยนต์ส่วนใหญ่ในปัจจุบันคันเร่งจะเป็นระบบไฟฟ้าครับ เนื่องจากมีความแม่นยำสูง และตอบสนองได้รวดเร็วกว่าคันเร่งแบบสาย ทั้งนี้หากการใช้คันเร่งขณะขับขี่อย่างรวดเร็ว หรือเหยียบคันเร่งแบบรุนแรง จะทำให้เกิดการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงตามมาครับ หากต้องการขับให้ประหยัดน้ำมัน ช่างเคแนะนำให้ค่อยๆเหยียบคันเร่ง ไม่เหยียบแบบรุนแรงทันทีทันใดครับ นอกจากนี้สำหรับเจ้าของรถที่ทำการดัดแปลง หรือติดอุปกรณ์เพิ่มเติมที่บริเวณขาคันเร่ง อาจทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับระบบ และเสี่ยงอันตรายมากครับ เพราะจะส่งผลทำให้ระบบเกิดการทำงานที่ผิดพลาด เช่น คันเร่งค้างหรือเร่งเองได้ง่าย อัตราเร่งดีก็จริงแต่ก็มีความเสี่ยงสูงนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสาระความรู้ที่ช่างเคนำมาฝากในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เราได้ทุกช่องทางนะครับ นึกถึง Toyota นึกถึง K.Motors สวัสดีครับ